สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นเจ้าภาพจัดงานการประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2024 ครั้งที่ 6 ภายใต้หัวข้อนวัตกรรม BCG เพื่อการศึกษา BCG Innovation for Education ค่ะ ดร.ถนอมอินทรกำเนิดนายกสภามหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นประธานเปิดงานการประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2024 โดยได้รับเกียรติจากนายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมบรรยายพิเศษ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์จันเจริญรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้กล่าวว่าการดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยที่ต้องการผลักดันให้เกิดการบูรณาการการเรียนการสอนวิจัยนวัตกรรมตามทิศทางของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจิ๋วแต่แจ๋วเป็นกรอบและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัยให้เจริญงอกงามมุ่งมั่นสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมให้เกิดความยั่งยืน ให้ความสำคัญกับจุดเน้นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาปฐมวัยแบบพหุวิทยาการด้านอาหารบนรากฐานแห่งความเชี่ยวชาญด้วยการปฏิบัติอย่างประณีต ด้านการพยาบาลและสุขภาวะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุและด้านอุตสาหกรรมบริการด้วยมาตรฐานระดับสากล สามารถตอบสนองต่อมิติการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์ในมิติการเพิ่มความเชื่อมั่นทางวิชาการผ่านการส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานวิจัย มิติการเพิ่มผลลัพธ์คุณภาพการศึกษาในการสร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ผ่านพื้นที่สร้างสรรค์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยแนวคิด Library to University แหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบบนมาตรฐานทางวิชาการ รวมไปถึงมิติขยายโอกาสเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืนด้านการแสดงความเป็นตัวตนให้เป็นที่รับรู้ต่อสาธารณชนและสะท้อนศักยภาพเพื่อขยายผลความสำเร็จ และมิติยกระดับและขยายความร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อเป็นคู่ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับชาติ ดังนั้นงานประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิตในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิชาการของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรวมไปถึงเครือข่ายความร่วมมือของมหาวิทยาลัยหน่วยงานธุรกิจเอกชนและโรงเรียนเครือข่ายค่ะ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิตินาถสุคนเขตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีนัทสกุลหอมคณบดีคณะครุศาสตร์ในนามคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2024 ครั้งที่ 6 ได้กล่าวขอบคุณภาคีเครือข่ายความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนและโรงเรียนเครือข่าย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตจัดการประชุมวิชาการระดับชาติมาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างโอกาสให้กับอาจารย์นักวิจัยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆได้พัฒนาศักยภาพด้านการวิจัยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ในปีนี้คณะกรรมการจัดการประชุมได้เล็งเห็นถึงสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยพึ่งพาใช้ทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งปัญหาด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตตามมาจึงตอบสนองบริบทเหล่านี้ด้วยการจัดให้มีการประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2024 ครั้งที่ 6 ในหัวข้อ นวัตกรรม BCG เพื่อการศึกษาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานจำนวน 8 แห่งได้แก่ 1. สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. สมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย 3. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ 4. มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 5. สภาการศึกษาและ 6. บริษัทเข็มเหล็กจำกัดและสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล โดยการดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์นักวิจัยนักศึกษาตลอดจนครูและนักเรียนจากสถาบันการศึกษาต่างๆส่งบทความเข้าร่วมในการประชุมประกอบไปด้วยผลงานทั้งหมด 5 สาขาได้แก่สาขาคอมพิวเตอร์นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลสาขาเทคโนโลยีชีวภาพและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสาขาศึกษาศาสตร์งานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมในทุกสาขามีบทความทั้งสิ้นนะคะจำนวน 183 บทความค่ะ ในส่วนของคณะครุศาสตร์มีหลักการสำคัญในการดำเนินงานที่เน้นให้เกิดการบูรณาการอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญแหล่งเรียนรู้แบบพหุวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายการศึกษาเพื่อพัฒนาบัณฑิตให้มีคุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตามจรรยาบรรณและมีสมรรถนะวิชาชีพครูผ่านการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานเพื่อส่งเสริมให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่เข้มแข็งร่วมกับภาคีเครือข่ายการศึกษาที่ไม่ได้จำกัดโอกาสเพียงแค่อาจารย์หรือนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆแต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับครูนักศึกษาครูรวมไปถึงนักเรียนได้แสดงศักยภาพด้านการวิจัยร่วมกันอย่างสร้างสรรค์มุ่งเน้นในประเด็นนวัตกรรม BCG เพื่อการศึกษาเพื่อให้บุคลากรทางการศึกษาได้ตื่นตัวและตระหนักเกี่ยวกับบริบทของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรู้เพื่อนำกลับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานหรือการศึกษา มีการสร้างเครือข่ายเชิงวิชาการที่เข้มแข็งเพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านการวิจัยร่วมกันและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับการประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2024 ในหัวข้อนวัตกรรม BCG เพื่อการศึกษาในวันนี้นะคะ ก็เป็นการรวมและบูรณาการพลังของนักวิจัย และบุคลากรทางการศึกษา ในการช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการป้องกันปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตนะคะที่ส่งผลกระทบนะคะจากการใช้ทรัพยากรนะคะ แล้วก็การเสื่อมถอยนะคะ การทรุดโทรมของทรัพยากรที่มีในประเทศไทยนะคะ ฉะนั้นพลังของนักวิจัยแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะ เราก็ช่วยกันนะคะในการพัฒนานะคะนำองค์ความรู้ที่เป็นภาควิชาการนะคะ ผ่านกระบวนการวิจัยอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะคะ เราก็นำมาถ่ายทอดนะคะ สู่เวทีในการประชุมวิชาการรวมถึงการรับใช้ในสังคมนะคะ ใน step ถัดไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นการบูรณาการศาสตร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะดิจิทัลนะคะ เข้ากับศาสตร์ที่เป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ พลังงานนะคะ สุขภาพอนามัยนะคะ แล้วก็รวมถึงศาสตร์ทั้งที่เป็นทางด้านการศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนักวิจัยนะคะที่มาจากภาคของมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ฉะนั้นในงานวิจัยการประชุมวิชาการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมนะคะที่ทำให้เห็นถึงพลังนะคะที่ต้องการขับเคลื่อนประเทศนะคะด้วยโมเดล BCG นะคะเราจะได้พบกับเป้าหมายนะคะที่ชัดเจนร่วมกันในอนาคตนะคะก็เราก็รวมพลังนะคะในเรื่องของการศึกษานะคะ จริงๆแล้วเราอยากจะให้ทั้งเยาวชนนะคะแล้วก็ในภาคของโรงเรียนนะคะ ได้ซึมซับนะคะบรรยากาศของการทำงานวิจัยนะคะ โดยที่ใช้ความรู้นะคะที่มาจากภาคเอกชนนะคะ เพราะเราคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนนะคะนักศึกษาที่จบออกไปนะคะ ก็ต้องเข้าไปทำงานนะคะอยู่ในภาคเอกชนจริงๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้โจทย์นะคะที่มาจากภาคเอกชน แล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนได้เห็นภาพนะคะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ